สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธีรพรทองสุข นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามทับหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงกนกรัตน์ บุรีรัมย์ ชั้นศึกษาปีที่สามทับสามค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนจากฐานงามล้ำรำโทนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าถูเข้าสู่ฐานของพวกเรานะคะ
จุดเริ่มต้นของฐานงามล้ำรำโทนนะคะ เกิดจากพวกเราค่ะที่มีความชื่นชอบในด้านนาฏศิลป์ไทย เพื่อสืบสานศิลปวัฒนธรรมไทย และเรายังมีความสนใจในด้านการละเล่นพื้นบ้านของจังหวัดลพบุรี จึงได้พบการแสดงรำโทน ซึ่งรำโทนเป็นการแสดงของจังหวัดลพบุรีที่นิยมเล่นในยุคสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม จากการที่เราได้ไปศึกษานะคะทำให้พวกเราได้รู้ถึงประวัติความเป็นมา ทำนองเนื้อเพลง ท่ารำตยศัพท์ ส่วนทำนองเนื้อเพลงนะคะ การแสดงรำโทนจะมุ่งเน้นในความสนุกสนานค่ะ บทเพลงเป็นบทเพลงสั้นๆ หยอกล้อกันระหว่างหนุ่มสาว จากการที่เราได้อยู่ในฐานนะคะทำให้พวกเราได้รู้จักความขยัน ความมีวินัยในตัวเอง ความสามัคคีกันในหมู่คณะ เราจะใช้เวลาการฝึกซ้อมให้พอประมาณนะคะ ไม่มากเกินไปหรือไม่น้อยเกินไป ไม่เบียดเบียนเวลาเรียน ใช้เวลาว่างนัดเจอกันเพื่อที่จะมีการฝึกซ้อมกันค่ะ นักเรียนทุกคนภายในฐานจะสามารถรำได้ทุกคนเพื่อที่จะป้องกันการไม่พร้อมของตัวจริงที่ไม่สามารถขึ้นแสดงได้ เราจะได้นำนักนักแสดงตัวสำรองขึ้นทดแทนกันค่ะ
พวกเรานะคะทำก็เพื่อฝึกความมั่นใจในตนเองนะคะ ความกล้าแสดงออกของพวกเราค่ะ แล้วเวลาที่พวกเราทำนะคะ พวกเราก็จะรำลึกถึงจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะ ที่เป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนของพวกเราด้วยค่ะ สิ่งที่เราได้มาจากการรำโทนนะคะ พวกเราเนี่ยมีการรำโทนเป็นของโรงเรียนเองค่ะ แล้วก็ยังสร้างความสัมพันธ์นะคะ ที่ดีระหว่างครูกับนักเรียน ครูกับครู แล้วก็นักเรียนกับนักเรียนด้วยค่ะ ส่วนชุดที่พวกเราใช้นะคะ พวกเราเนี่ยก็ประยุกต์มาจากชุดที่พวกเราเนี่ยมีอยู่แล้วค่ะ เราจะไม่เอาเอาเศษกระดาษหรือว่าถุงพลาสติกนะคะ มาทำเป็นชุดนะคะ เพื่อจะได้ไม่เป็นขยะค่ะ สิ่งที่พวกเราทำไปทั้งหมดนะคะ ก็เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยในสมัยจอมพลป.พิบูลสงครามค่ะ เอส ดี จี เอส สิบเจ็ด ของเรานะคะ ตรงกับข้อที่สี่ที่ว่ารับรองการศึกษาที่เท่าถึงทั่วเทียมกันและรับและส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ